ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ไมโล ทรี in วัน
กลับสู่ช่วงที่สามค่ะ Here we are
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่แชมป์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีวิวครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราต้องมาแบบคึกครื้นกันหน่อย
ทำไมคะ
ครับ
เพราะนับถอยหลังไปอีกหนึ่งสัปดาห์ครับ
ไม่ถึงแล้วหกวัน
คุณจะได้เจอกับบอสอาจารย์พี่ชายของผมอยู่ในสนามฟุตบอล
อ่า โรนัลโด
ใช่ เราไปทำอะไรหรอ
โอ้ยกล้าเนาะนี่ไงฟุตบอลเขาเรียกอะไรนะฟุตบอลประเพณี
ช่องสามบอลช่อง
ช่องสาม
นะครับบอลช่องสามเป็นประเพณีของเราที่จัดกันทุกปีอยู่แล้วสี่สิบห้าปีแล้วกับช่องของเรานะครับปีนี้ตำแหน่ง
สาม ถูกต้อง ครับ หน้า
ผ้าเย็น
ผ้าร้อน
อาจารย์เนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยไม่เคยเห็นความสามารถ
เออ
เขาเนี่ยนะครับเป็นหลานของของหลานของปู่โรนัลโดอีกทีหนึ่ง
เออต้องพูดนิดนึงนะพี่โจ
ครับ
ทำไมฮะ
พี่แชมป์เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีเวลาซ้อมบอลใช่ไหม
ครับผม
นี่
แต่ว่าเวลาเขาลงสนามเนี่ยพี่
ทำไมอ่ะ
ยิงแบบพลิ้วมากเลยจริงๆ
ยิงแบบพลิ้ว
จริงเหรอ
ยิงแบบพลิ้วแปลว่าอะไรครับ
เรียกได้ว่าเป็นนักฟุตบอลนะครับ
ก็ยิงแบบพลิ้วอาจจะวุดหน้าวุดหลังอะไรบ้าง
ถ้าเกิดคุณผู้ชมจำสัปดาห์ที่แล้วได้นะครับที่ผมเปิดคลิปกองหน้า สุดห่วยรับรองว่าอาจารย์ผมจะไม่ทำแบบนั้น
ไม่มีทางห่วยแค่นั้น
แน่นอน
จะสูงยิ่งกว่านั้น
<laughs>
จะยิงไปบนอัฒจันทร์นู่นราชมังคลาชั้นบนสุดนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวดูเตรียมรับลูกบอกอาจารย์แชมป์ได้
ที่ ที่ที่ทำไปคืออยากส่งบอลมอบความสุขให้แฟนๆ
ครับผมนะฮะฝีไม้ลายมือเท่าไหร่ครับผมจับตา option ในการลงสนามให้ดี
เราก็จะไปเชียร์ด้วยติดสนามเราพี่โจวันนั้น
ถูกต้องอ่ะวันนี้ไหนๆเปิดมาเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับเดี๋ยววันนี้ของผมมีฟุตบอลมา
ค่ะ
วันนี้ก็มาแย่งชิงอาทิตย์แล้วเป็นแชมป์เก่าเนี่ย อ่าอาทิตย์นี้ให้วิวไปก่อนเป็นไง
ของวิวใช่ไหมคะจะเป็นตอนนี้เรื่องของมวยกำลังฮอตมากวิวก็จะเอาเรื่องของมวย แล้วแมวจะมาเกี่ยวอะไรแมวต่อยมวยเป็นด้วยนะ
ไม่มีอะโกหก
อยากดูหรือเปล่า
จัดมา
ใช่
จัดมา
เป็นไง
เฮ้ย
แมวดูมวยไปด้วย
นี่มันหิวข้าวแล้วเรียกเจ้าของเปล่า
ไม่ใช่ต่อยลมต่อยลมเขาออกท่าทางตามนักมวยที่อยู่ในจอเลยนะจริง
เออ
อ๋อ
ๆเป็นความสามารถพิเศษของเขา อาจจะดูไปแล้วออกออกท่าทางไปด้วย
อ่านี่แหละครับหลับสนิทสิทธิ์หามลงนะครับปล่อยหมัดซ้ายไปปล่อยหมัดซ้ายแล้วปล่อยหมัดขวา
เออ เป็นคลิปแบบน่ารักน่ารักที่ฝากผู้ชมกันค่ะก็คือแบบ
โอเค
ก็ของวิวมีแมวของพี่บอกมีอะไรกันคะสัตว์
วันนี้เป็นการเอาสัตว์มาชนกัน
นั่นน่ะสิ
อ่ะ ของวิวแมวแล้วเจ้าของเขาเลยเหรอ
แมว หมา
อันนี้เสือ
สิงโตไหมเหรอ
ของอาจารย์ก่อนดีกว่าไล่ลำดับความน่ากลัวไปแมว
อ๋อโอเคโอเค
โอเค
แมวแล้วหมาก่อนดีกว่าสุนัขก่อนนะ
สุนัขเนี่ยขึ้นชื่อว่าน่ารักคิกขุ
ค่ะ
มากๆ
แล้ว
แต่วันนี้จะเป็นสุนัขที่จะทำให้คุณยิ้มไปจนถึงสี่ทุ่มสิบห้าตอนดูสปอร์ท มาเฟียกีฬาตัวพ่อ
ว่าอย่าบอกว่าวันนี้จะเอาคลิปการ์ตูนสกูบี้ดูมาฝากคุณผู้ชมกัน
วันนี้รับประกันชนะแน่นอนผมจะ มอบความสุขผ่านน้องหมาตัวนี้
โอ้โห
ให้พี่น้องชาวไทย จัดไป อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเฮียวีฮือ เพราะว่าสิ่งที่หลายคนเดินทางเป็นไงเหนื่อย
ครับ
เวลาเหนื่อยแล้วยังไง ลืมของไง
หลับแล้วก็ลืม
ฉะนั้นเนี่ยพนักงานบอกว่าสิ่งที่ I create very much ก็คือ เวลามีคนลืมของ I don't know ว่าของเป็นของใคร
อ่า
อืม
ฉะนั้นถึงเวลาแล้วต้องมีตัวช่วยจมูกไวตัวนี้ นี่เอง
อ๋อ
ว้ายน่ารักจังเลยสุนัข
นี่
ไอ้ด่างนี่เอง
เฮ้ยพันบีเกิล
อ๋อ
ดู
ครับ
คนอื่นออกไป ฮีเข้ามา
ครับ
ดมเฮ้ย
เออ
มีใครทำไอ้นี่
เช็คของ
ไปหาซิเจ้าของคือใคร
หิวหรือเปล่าเดี๋ยวก็ไปหาอาหารกินโต
นี่ดูดู
ไม่ได้หิว
ดูจมูก
เออจมูกเขาดีมากเลย
ดู ดู อืม นี่ดู
คือจะบอกว่าไอ้ตัวนี้
ทิ้ง นี่คืนของครับผม
มันใช้จมูกของมันเนี่ยดมกลิ่นเจ้าของ
ค่ะ
ใคร
โทรศัพท์
ใครทำของหายเขาสามารถที่จะดม แล้วรู้ว่าเจ้าของคือใครแบบฉับไว
คือใคร ใช
ฟุกเปล่า
่
ฟุกหรือเปล่า
คุณอย่าดูถูกน้องหมาผม
เออเขามีหลายหลายคนนะคะเนี่ยเด็กลืมตุ๊
คุณอย่าดูถูกดู ทำงาน
โอ้โห
ดูการทำงาน
กตา
ครับ
อย่างนี้ต้องเลี้ยงด้วยหูหมู
ทำไมอ่ะ
มันจะเป็นหูหมูแบบพิเศษ
หลังๆเราอ่ะบอกตรงนะ
คือ อ่า
เริ่มเยอะสิ่งแล้วล่ะ
ไม่จริงๆ
หมากินหูหมูด้วย
คุณเนี่ยคุณเนี่ยเลี้ยงแต่เด็กไม่เคยเลี้ยงสุนัขคุณไม่รู้เรื่องหรอก
เด็กผมไม่เคยกินหูหมู
อย่าเพิ่งเถียงกัน
<laughs> คือมันจะมีหูหมูแบบที่เรากินให้คนกิน
อ่าจิ้มน้ำจิ้มสามรสอร่อยจะตาย
ถูกไหม อ่าจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไอไอผิดไอเผ็ดเนี่ย
อ่า ถูกต้อง
ห้ามคือสุนัขเนี่ยคุณห้ามให้เขาทานอาหารของคน
อ่า
แต่หลังๆเนี่ยมีคนรักสุนัขเยอะเขาจะเป็นหูหมูอบแห้งอ่ะ
อ๋อ
เป็นหูหมูซึ่งทำมาเพื่อสุนัขโดยเฉพาะ
ครับผม
สุนัขเนี่ยรักยิ่งกว่าทองอีก
ฮะ
หูนี่กินได้ปะ
อืม
ทำไมสุนัขที่บ้านผมกินแต่พวกก้านแกนทิชชู่พวกอะไรพวกนี้เห็นมันก็แข็งแรงดีนะ
ก็ดูเจ้าของเป็นไงสุนัขก็จะเป็นอย่างนั้น
เป็นเกา
ขอบคุณมากจบแล้วใช่ไหมเรื่องสุนัขของอาจารย์
ฮือไหม
เจอแล้วเจอแล้วอืม
ฮือไหม
ก็
เก่งมาก
ถ้าเต็มร้อยก็มาสักสามสิบเจ็ดอะ
ตกเลขแล้ว
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อะ
อ่ะมีละมีละ
อ่ะของพี่โจมีอะไร
เอา
วันนี้ครับ
เริ่มจากเสือเตี้ยคุณอะไรเสือเตี้ย
วันนี้เนี่ยผมมีทั้งเสือและสิงโตเอาเสือก่อนนะเสือเตี้ยหลายคนอาจจะจินตนาการไปถึงเสือตัวเล็กๆเสือ
เสือเสือก็
อ่า
แคระเสือพิการเสือขาด้วนขาสั้น
อ่า
แต่วันนี้ครับเสือเตี้ยถ้าเกิดคุณเนี่ยอยู่ในวงการฟุตบอลหรือว่าเคยดูฟุตบอลเป็นตัวจริงของฟุตบอลคุณต้องรู้จักคนนี้แน่นอน
ดิเอโก้
ดิเอโกมาราโดน่าเวลาที่เขาลงสนามเนี่ยลงทีม
ซ้อมลงซ้อมลงซ้อม
ลงซ้อมเนี่ย
ก่อนแข่ง
ไปดูเพื่อนๆเขาซ้อมแท็กติกธรรมดาแต่ไปดูครับว่า feeling แล้วก็ลีลาของเสือเตี้ยเนี่ยเป็นอย่างไร ดูครับเสือเตี้ยของผมดมเก่งไหมฮะ
ชิลมากนะชิลมากชิลมาก
ไม่ใช่เออ
อันนี้เนี่ย เป็นลีลาการ warm up ร่างกายเขาเรียกว่าอบอุ่นร่างกาย
นี่คือน่าจะหลายสิบปีก่อนนะฮะ
ค่ะก่อนจะลงแข่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แชมป์จะได้เห็นอะไรที่มัน Amazing กว่านี้
โอ้โหดูด
ดูครับแล้วสังเกตที่รองเท้าให้ดีครับ
ค่ะ
ยังไม่ยังไม่มัดอ่ะ
ยังไม่ต้อง
ยังไม่
เออ
เห็นไหมฮะเชือกรองเท้าก็ไม่ต้องผูกดูนี่เห็นไหม
ตายดิยังไม่เหยียบ
แคบให้ดูด้วย
ไม่เหยียบล้มโชคดี
เออ
แล้วดูฮะลีลาเนี่ยเขามาเขาเรียกอะไรปาโลมาเนี่ยเลี้ยงบอลเห็นไหมแต่ผมว่านะ
มากเลยนะ
อย่างเดียโก้มาราโดน่าเขาได้เปรียบตรงไหนรู้ป่ะอาจารย์
ขาสั้น
ครับ
ขาสั้นถูกต้องและเขาเตี้ยเขา balance ตัวผมว่าง่ายกว่าคนสูงๆจริงป่ะถูกป่ะ
ดูดิเออแบบสุดยอดมากนี่คือนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์นี่คือพูดง่ายฮะก่อนยุคยุคพวกเราคือเมสซี่แต่เมสซี่ในยุคคุณพ่อคุณแม่คุณปู่
ถูกต้อง นี่ต้องคนนี้เลย
คุณลุงเนี่ยนี่นี่นี่คือรุ่นพี่ของเมสซี่
เดียโก้มา
และเมสซี่
อืม
ราโดน่า
จะไม่มีทางทาบเขาได้
ครับ
เพราะเมสซี่ยังไม่เคยทำในสิ่งที่เขาทำ
ฮะ
เขาทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรครับ
เขาเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก
แล้ว
อืม
นั่นคือสิ่งหนึ่งซึ่งเลโอเนลเมสซี่ไม่เคยทำได้
ก็มันผ่านมาแล้วไง
ไม่ใช่มันยังไม่เคยได้แชมป์บอลโลก
โอ้ย
อ๋อ
เออ
ก็นึกว่าเมสซี่มันย้อนเวลากลับไปไม่ได้หรอก
จะคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย ค่ะ
ผมดูคลิปนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาที่คนเราเนี่ยมีความสุขกับการทำอะไรแล้วเนี่ย
อืม
มันจะทำอย่างนั้นได้ดี
ใช่
ถูกต้อง
เอาไหมตัดขาออกคนละฟุตไหม
ไม่เป็นไรผมเป็นผมผมเป็นของผม
เนี่ยก่อนลงเนี่ยบอลวันเสาร์เนี่ยเอาไหม
มันลงไปมันเป็นการโชว์ตัว
อ๋อเหรอ
มันอยู่ที่
เออ
ไม่เอาดีหรอก
option มันอยู่ที่ option
อีกคลิปมึงต่อเนื่องอะไรไหม
ต่อเลยค่ะ
อ่ะแต่แต่บอกน้องๆก่อนว่าไม่ได้นะต้องผูกเชือกบอก
เสือ ถูกต้องถูกต้องอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช่
แล้วมาราโดน่าก็เป็นคนที่เก่งในสนามแต่วิธีคิดก็มีหลายอย่างที่ไม่ควรเลียนแบบ
เลือกจำแต่สิ่งดีๆไปดีกว่า
อย่างเรื่องนี้ก็ไม่ควรเลียนแบบแล้วก็เรื่องยาเสพติดก็ไม่ควรเลียนแบบแล้วก็ไป
ค่ะ
ครับผม
ตบช่างกล้องก็ไม่ควรเลียนแบบ
ครับผม
เป็นบุคคลที่มีสองมุม
ครับแต่เรื่องที่ควรเลียนแบบก็คือว่าถ้าชอบอะไรทำสิ่งนั้นแล้วคุณจะมีความสุขไปเรื่องสิงโตเลยดีกว่า
ถูกต้อง อ่ะ
ใครจะไปคิดเลยครับคุณผู้ชมครับว่า
ว่า
คนอย่างเราๆเนี่ยนะครับ จะกล้าเล่นฟุตบอลกับสิงโต
อันนี้คนที่เล่นคือใครอธิบายซิ
เขาชื่อว่าเควินริชาร์ดสัน
เออ
ครับ
ครับผมเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องราวของพฤติกรรมสัตว์
อ๋อ
คือพูดง่ายเป็นเหมือนกับพวกพวกอ่านอ่านใจสัตว์ออก
กูรู อ่าประมาณนั้น
และสัตว์ก็จะมีความเกรงใจเขาในระดับหนึ่ง
ถูกต้องแต่ว่าทั้งนั้นและทั้งนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าห้ามเลียนแบบเพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับพฤติกรรมสัตว์จริงๆ
ครับ
เขามองก็รู้แล้วเนี่ยว่าสัตว์ตัวนี้อารมณ์ดีโกรธงอนน้อยใจนอย ร้องไห้หนักมากเมื่อคืนนี้อันนี้เนี่ยเขารู้หมดวันนี้เขาก็เลยอยากชวนเจ้าเขาเรียกว่าเป็นเจ้าป่า
อ่า
ไลออนคิง
อืม
มาเล่นบอลกับเขา
ค่ะ
ดูซิว่าลีลาจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ ไปดูครับนี่ฮะนี่คือเพื่อนซีของคุณพี่เควิน
ค่ะ
ชื่อว่าเจ้าทองย้อย
อื
สวัสดีเจ้าทองย้อยวันนี้แกเป็นอะไรมาโอ้ข้าน้อยเหลือเกินนะเมื่อคืนนี้
ม
โอ้โห
อุ้ย
เห็นไหมอันนี้เขาหยอกกันนะฮะ
โอ้นี่หยอก
สิงโตตัวนี้เนี่ยพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยกำลังนอยอยู่นะครับ
ตัวใหญ่มากเลยอะ
นี่เพื่อนอีกสองคนนี่ไงแอบหนีมาอยู่นี่ไอ้นี่มาแล้ว
เตะบอล
นี่และดูพี่เควินครับเขาเนี่ยนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วรู้ด้วยว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยกำลังมีความสุขอยู่เขาก็เลยชวนสัตว์กลุ่มนี้เนี่ย
อืมก็เล่นด้วยกันได้
มาเตะบอล
มาเตะบอล
บอลน่ากลัวมาก
เดี๋ยวดูช็อตนี้ให้ดีครับเห็นไหมฮะลูกบอลรั่วนะครับ
เฮ้ย
ฟันคือฟันจริงนะครับไม่ใช่เป็นฟันแบบคมในการแสดงเปล่านะฮะ
เออ บอล
อืม
อุ้งเท้าอุ้งเท้าอุ้งเท้าจริง
แตก
สนใจไหม
ใช่ได้
สนใจอะไรคะ
สนใจลูกบอล
ไม่ใช่ไปเตะด้วยกันไหมสามคนไปไหม
มาเลี้ยง
ผมส่งคุณไปก่อนดีกว่า
เออ
เนี่ยรักกันจริงคนเราอะ
ผมต้องไปเตะบอลช่องสาม
ลืมไปลืมไปนะครับ
อืม
ต้องเซฟแข้งหน่อย
ต้องไปเชียร์
อะอย่างนี้ในฐานะนะครับที่ผมเป็นน้องเป็นลูกน้องเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้อาจารย์ทำหน้าที่ในสนามในเสาร์นี้ให้เต็มที่ที่สุด ขำอะไรเราเป็นแฟนเราต้องยิ่งให้กำลังใจดิ
ให้กำลังใจอยู่แล้ว
ขอให้อาจารย์ตีหงสาวดีให้แหลกพังพินาศลาบเป็นหน้ากอง
เฮ้ย เตะบอลไม่ใช่ออกรถ ใจเย็น
กำลังอินอยู่
ขอให้ด่านแตก
ขอขอให้อาจารย์ตีหักแตก มีไหมวันสัปดาห์นี้มีโหวตไหม
มี
อ่ะ
ใครโหวตให้วิวเรื่องอะไร
ขอเลือกสองคนได้ปะ
แมวไง
ไม่ได้ คนละแต้มเอาเลยวิวเรื่องอะไรอ่ะโปรโมทหน่อย
จริงๆแล้วอ่ะชอบของพี่แชมป์ด้วยว่าดูฉลาดหมายถึงว่า
เขาให้เล่าเรื่องของตัวเอง
ใครอยากโหวตให้พี่ยกมือ
เดี๋ยวนะ
หนึ่งแต้ม
นึกก่อน อ่ะสองแต้มก็ได้ ชอบสัปดาห์นี้ชอบจริง
เออ
ชอบจริง
น่ารัก
ใช่
งั้นจบเลยผมไม่ต้องโหวตต่อแล้ว
จบเลยใช่
ชนะ
อาจารย์ชนะไปเลย
โอ้แพ้อีกแล้ว
ไม่จริงเนี่ยยกให้เพราะว่าเดี๋ยวเสาร์นี้เขาไม่สบายใจไงเขาแพ้เดี๋ยวเขาไปเตะบอลไม่มีแรงอีก
เดี๋ยวไปเตะบอลดิ เออ
ขอบคุณนะครับ
ฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมครับให้กำลังใจอาจารย์ผมด้วยคุณแชมป์พีรพลนะครับ
ใช่ไปเชียร์กันได้
กับตำแหน่งกองหน้าบอลสี่สิบห้าปีช่องสามบอลดาราของเรา
ใช่แล้วค่ะ
ต้องคอยจับตาดูด้วยเพราะเผื่อได้ลงแป๊บเดียว
ใช่ฮะต้องจับตาดีๆฮะเพราะมีประมาณหกสิบกว่าคน
ไม่ดาราเขามีเยอะ
ครับ
เออ
แต่เดี๋ยวจะยิงฮะ
นี่ถือว่าเป็นตัวแทนกีฬา
จับมือนะจับมือนะ
คนหนึ่งที่ได้ลงไปนะ
เอางี้ดีกว่าถ้าอาจารย์ยิงได้อาทิตย์หน้าผมจะเรียกอาจารย์ว่าลูกพี่ใหญ่ตลอดทั้งรายการ
ที่น่าเลี้ยง
แล้วทำไม่ได้อะ
ถ้าไม่ได้อาจารย์ต้องเรียกผมลูกพี่ใหญ่โอเค เอาไหมผมสั่งอะไรอาจารย์ต้องทำไหมเอาไหม
ไปไปคิดดูก่อนไปคิดดู
เออ
เอาเอา
ก่อนผมพิจารณารับพิจารณา
เราพิจารณานะคุณผู้ชมทางบ้านเป็นพยานนะครับผม
ขอบคุณมากโจโจ้จุย
ไปชม
อ่ะช่วงหน้าเป็นไงคุณวิว
ช่วงหน้าค่ะบันเทิงบันเทิงจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
จัดไป
เอาให้ชนะนะ
แน่นอน thank you น้อง
ซ้อมซ้อมเรียกลูกพี่ใหญ่ดิ
พี่ใหญ่